คำถามต่อไป
ค่ะ
อันนี้อ่านนะไม่ใช่แบบว่านั่งเฉยๆนะ
จ้า
อ่า
พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่โดนทัวร์ลงตลอดไม่แพ้รัฐบาลเลย
ค่ะ
หมิวมองว่าเรื่องแบบนี้ทำให้ตัวเองทำหน้าที่ได้ยากขึ้นไหม
ไม่เลยค่ะ
เนี่ยดูนี่มีนะมีนะ
มีทัวร์ลงอยู่เรื่อยๆ
เราต้องบอกอย่างนี้ว่าเราอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยเราเจอดราม่ามาเยอะมาก
ใช่
เยอะตลอด
หลายกระแสข่าวที่มันโดนเข้ามาคือเราจะตั้งรับแล้วมันก็ผ่านไปอาจจะวันนี้อาจจะทำให้เราล้มบ้างแต่เราก็จะลุกขึ้นและผ่านไปหมิวเอามาปรับกับการทำงานแบบนี้เช่นเดียวกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะทำให้งานเรามันพิสูจน์ตัวเราเองเราจะทำให้งานของเราพิสูจน์พรรคเราเองว่าเราตั้งใจถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายค้านเราบอกกันอยู่เสมอในสสทุกคนว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันว่าเราจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุก
ค่ะ
เราไม่ได้จะค้านอย่างเดียวไม่ได้จะค้านไปหมดอันไหนดีเราสนับสนุนอันไหนดีมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเราเสนอแนะเพิ่มเติมเราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกเพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นรัฐบาลในอีก4 ปีข้างหน้า นี่คือจุดมุ่งหมายชัดเจน
แต่ว่าช่วงนี้นะพรรคก้าวไกลก็มีกระแสดราม่าแบบโอ้โหเยอะเลยโน่นนี่นั่นเต็มไปหมดคิดว่าคะแนนความนิยมจะลดลงไหมฮะ
หมิวว่าอันนี้ก็จะต้องเป็นส่วนที่ประชาชนอาจจะต้องตอบแต่เท่าที่หมิวสัมผัสมาเวลาลงพื้นที่ทุกครั้งก็จะเจอแบบสู้ๆก้าวไกลสู้ๆก้าวไกลแล้วเวลาหมิวใส่เสื้อแจ็คเก็ตเนาะเสื้อแจ็คเก็ตมันจะเป็นสีส้มมากเลยอะ ถ้าหมิวเดินไปเฉยๆเนี่ยคนก็อาจจะยังจำไม่ได้แต่ถ้าเกิดหมิวใส่เสื้อพรรคก้าวไกลอ่ะหมิวจะได้รับ feedback ที่ดีกลับมามากๆว่าสู้นะครั้งหน้าสู้ครั้งหน้าสู้ครั้งนี้ไม่เป็นไรครั้งหน้าเอาใหม่
ค่ะ
จะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นหมิวรู้สึกว่า คะแนนกับกระแสดราม่าเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับการทำให้คะแนนเราลดลง
แม่เวลาอยากรู้ว่ารับมือยังไงเวลาเจอเรื่องดราม่า
ทัวร์ลง
หมิวรู้สึกว่าหมิวมีสิ่งที่อธิบายได้ชัดเจนแล้วหมิวส่งสารนั้นออกไปเพื่อคนที่เขาเข้ามารับฟังในสิ่งที่หมิวอธิบายอ่ะเขาเข้าใจหมิวว่าเขาเข้าใจส่วนคนที่ไม่พร้อมที่จะเข้าใจคือเราต้องมองอย่างนี้เนาะหมิวเรียนสื่อสารมวลชนมาเนี่ย
ครับ
หมิวจะมีทฤษฎีของหมิวอย่างหนึ่งคือ SMCR S ก็คือ sender M คือ message C ก็คือ channel R ก็คือ receiver หมิวเป็นผู้ส่งสารหมิวจะส่งสารอะไรไปในช่องทางไหนให้กับผู้รับสารเพราะฉะนั้นเราพูดกับคนรับสารในสิ่งที่ คนที่พร้อมจะฟังฟังคนที่ยังไงก็ไม่พร้อมจะฟังคือเลือกที่จะ <coughs> ขอโทษค่ะ ปิดหูปิดตาหรือมีทัศนคติที่ลบหรือมีอคติเราพูดให้ดียังไงเขาก็ไม่ฟังค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสื่อคือเราอยากจะสื่อไปให้กับคนที่ฟังพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังเราเท่านั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทุกดราม่าที่มันมีที่มันเกิดขึ้นหมิวสามารถอธิบายได้ทุกอย่างหมิวสามารถอธิบายได้ทุกอย่างว่า การที่คุณเอาข้าวสภากลับบ้านเกิดขึ้นจากอะไรหมิวไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ได้หมด เรื่องการขุดคลิปที่ออกมาหมิวไล่เรียงได้หมดว่าหมิวบอกไปเลยว่าหมิวแปะลิงก์ YouTube ด้วยซ้ำว่าช่วยเข้าไปดูดีค่ะว่าคลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นตอนไหนแล้วคุณจะได้รู้ว่าณวันนั้นหมิวยังเป็นอาชีพอะไรอยู่หมิวประกอบอาชีพอะไร
ค่ะ
อืม
หรือทุกดราม่าที่ผ่านมาหมิวจะมีคำอธิบายได้ชัดเจนแล้วหมิวเชื่อว่าคนที่ พร้อมที่จะรับฟังเราและพร้อมที่จะเปิดใจรับฟังเราเขาจะเข้าใจสิ่งที่เราสื่อ
แล้วตอนนี้หมิวคิดว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลเนี่ยมันคืออะไร
เราเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่จะทำงานอย่างสร้างสรรค์ค่ะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเป็นรัฐบาลในอีก4
อืม
ปีข้างหน้า
คิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเรายังจะได้คะแนนแบบถล่มทลายอีกไหมฮะ
นี่เลย หมิวเชื่อว่าตอนนี้เราสิ่งที่เราทำได้คือการทำงานหนักเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าเราทำงานคุ้มค่าแล้วเราคุ้มค่าพอมีค่าที่จะเป็นรัฐบาลครั้งถัดไปถึงแม้ว่าครั้งนี้อาจจะยังทำอะไรมากไม่ได้ไม่เป็นไรแต่เราก็พร้อมที่จะทำงานทั้งในฐานะฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายค้านสร้างสรรค์ฝ่ายค้านเชิงรุกแล้วก็เตรียมตัวตัวเองและสสทุกท่านในการที่จะเป็นรัฐบาลในครั้งถัดไป